ฟ้าใหม่แล้วนะนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนนอนไงจ้าลูกอันท่าโปงโปง
อุ้ยพี่ชาลีร้องเพลงแต่เช้าเลยร้องเพลงอะไรหรอ
เพลงสงกรานต์ไงน้อง ไม่รู้จักหรือไง นี่เป็นไงล่ะปืนฉีดใหม่ของกูกูจะฉีดใส่มึงตอนนี้แหละ ชิบหายแล้วปืนจริงเฉยปืนฉีดน้ำใหม่พี่เท่ไหมจ้าน้องเสือ
ปิ้ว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 พี่ชาลีฉีดใส่น้องอย่างเดียวเลย
รู้ไหมน้องสือทำไมน้องสือถึงตอบโต้พี่ไม่ได้
ทำไมหรอ
เพราะมึงไม่มีมือไงโง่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  ปิ้วปิ้วปิ้วนี่แน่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 ไม่มีมือมือไม่มีมือเอ้ามึงเป็นอะไรเนี่ยมึงจ่อยทำไมเนี่ย
พี่ชาลีสื่อว่ามีปืนฉีดน้ำนะ
ไหน เอ็งไม่มีมือนี่ถือปืนฉีดน้ำได้ไง
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไม่ใช่ปืนฉีดน้ำ เฮ้ย